เปิดภาพปัจจุบันเก้าลูกบุญธรรมของดารา เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่น้องแอลลี่ ลูกสาวบุญธรรมของคุณแม่แหม่มสุริวิภา และคุณพ่อบ๊อบบี้ คู่รักที่แต่งงานกันมานาน และพยายามจะมีลูกด้วยกันมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ จนได้ตัดสินใจรับน้องแอลลี่มาเป็นลูกบุญธรรม หลังจากมีลูกสาวน้องแอลลี่มาเติมเต็ม ก็ทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณแหม่มและสามีมีสีสันมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญ ตอนนี้น้องแอลลี่สาวน้อยก็ได้พายกระเป๋าเข้าโรงเรียนแล้วนะพี่ๆน้องเบส ลูกชายบุญธรรมของนักแสดงสาวอย่างคุณแอนมิตรชัย ซึ่งก็ได้อุปการะน้องเบสมาเลี้ยงดูได้หลายปีแล้ว และปัจจุบันน้องเบสก็ได้โตเป็นหนุ่มน้อย แถมยังมีความสามารถในการเล่นลิเกที่อ่อนช้อย และยังมีใบหน้าที่หล่อมากๆ เรียกได้ว่าอนาคตพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยก คงต้องยกให้กับน้องเบสแล้วล่ะครับ น้องอีสเตอร์ ลูกสาวบุญธรรมสุดน่ารักของคุณแม่แตงโมนิดา สาวน้อยตากลมที่มีรอยยิ้มสดใส เผลอแป๊บเดียวน้องอีสเตอร์โตเป็นสาวน้อยน่ารักสมวัย โพสท่าเก่ง ฉายแววนางแบบ เชื่อเลยว่าโตแล้วคงต้องสวยมากๆแน่ๆเลยครับ ซึ่งลูกสาวบุญธรรมของเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลูกสาวแท้ๆของผู้จัดการส่วนตัวที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอนั่นเองล่ะครับ น้องอาร์ตี้ หนุ่มน้อยลูกครึ่งไทยอิตาลี ลูกชายบุญธรรมของนักแสดงหนุ่มอาร์ตพลังธรรม น้องอาร์ตี้เป็นลูกที่มาจากลูกพี่ลูกน้องของหนุ่มอาร์ตที่รับอุปการะเลี้ยงดูตั้งแต่น้องอายุหกเดือน และหลายคนที่ติดตามหนุ่มอาร์ตอยู่ก็จะเห็นได้ว่ารักและผูกพันกันมากๆ ตั้งแต่เป็นหนูน้อยจนปัจจุบันตอนนี้น้องอาร์ตี้โตเป็นหนุ่มวัยสิบหกปีแล้วล่ะครับ แถมยังฉายแววออร่าความหล่อออกมาอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ น้องนาดา ลูกสาวบุญธรรมของคุณแม่ฮาน่าและคุณพ่อฮิวโก้ ถึงแม้ว่าคุณแม่ฮาน่าจะมีลูกชายถึงสองคนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเต็มใจรับน้องนาดามาเลี้ยงดูตั้งแต่อายุได้เพียงแค่หนึ่งเดือน และรักเหมือนลูกแท้ๆอีกคน น้องนาดาหนูน้อยแก้มแดงในวันนั้น ปัจจุบันโตเป็นสาวน้อยที่มีพรสวรรค์ในการเดินแบบอีกด้วยนั่นเอง น้องปกป้อง ลูกชายบุญธรรมของต้นหอมศกุนตลา ตอนนี้ก็ได้เป็นคุณแม่กับเขาแล้วเช่นกัน ด้วยการรับหลานซึ่งเป็นลูกชายของน้องสะใภ้และน้องชายมารับเลี้ยงเสมือนลูกแท้ๆ ต้องยอมรับเลยว่าน้องปกป้องนั้นยิ่งโตยิ่งน่ารักและออร่าความหล่อยิ่งมาเรื่อยๆเลยทีเดียว น้องตีไนลูกชายบุญธรรมของฟิล์มรัฐภูมิ ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อแล้วเช่นกัน โดยได้รับน้องตีไนหนุ่มน้อยลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่เป็นลูกชายของเพื่อนคุณแม่มาเป็นลูกบุญธรรม และต้องยอมรับเลยว่าน้องตีไนยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ เป็นคู่พ่อลูกที่ความหล่อยอมกันไม่ได้เลยจริงๆ น้องฟ้าโปรด ลูกสาวบุญธรรมของนัทมีเลีย และอ้ำอธิชาติ ซึ่งลูกสาวบุญธรรมของเธอนั้นก็เป็นลูกสาวของญาติสนิท ที่ทั้งคู่รับอุปการะเลี้ยงดูลูกสาวบุญธรรมตั้งแต่วัยหนึ่งเดือน เผลอแป๊บเดียวตอนนี้น้องฟ้าโปรดโตเป็นสาวน้อย เรียกได้ว่ายิ่งโตเป็นสาวยิ่งจ้ำม่ำน่ารักสุดๆไปเลยล่ะครับแถมยังมีความสามารถในการเต้นอีกด้วย ปิดท้ายกันที่น้องวันใหม่ ลูกสาวบุญธรรมแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ที่ทางครอบครัวได้รับอุปการะเลี้ยงดูในฐานะน้องสาวคนสุดท้องของบ้าน โดยมีคุณแม่ของหนุ่มบอยปกรณ์เป็นผู้รับอุปการะสำหรับครอบครัวนี้ต้องบอกเลยว่ารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันจริงๆ จะไปเที่ยวไหนจะทำกิจกรรมอะไรก็ไปด้วยกันตลอด ดูแล้วช่างเป็นครอบครัวที่น่ารักสุดๆไปเลยล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ